ผู้มีบุญทุกคน
ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ท่านพระเถรานุเถระ ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ผมเกิดมาในชีวิต ยังไม่มีใคร ยังไม่นึกว่า ไม่เคยพบเคยเห็นบุญใหญ่ขนาดนี้ สมัยก่อนโน้น ที่เจ้าแม่กวนอิม ลาดพร้าวทำบุญพระ 500 รูปก็ถือว่าโอ้เป็นเรื่องใหญ่ กับข้าวนั้น แทบจะขึ้นฟองเพราะว่ารอนาน ต้องเตรียมไว้นาน กว่าพระจะไป 10 โมงเช้าพระไปกับข้าววางเรียบร้อยแล้ว เป็นเรื่องยากเรื่องใหญ่ทำบุญขนาดนี้ แต่ไม่น่าเชื่อ ทำบุญพระ เป็นหมื่นวัด โอ้โหพระจำนวนประมาณสัก 5-6 หมื่นรูป เป็นเรื่องยากมากที่สุดเลย เดอะปุ๊กเล่าให้ฟังว่า สมัยเผาสรีระของคุณยาย เดอะปุ๊กรับภาระ500แกง ต้มยำกุ้ง500วง500ถ้วย รับเฉพาะต้มยำกุ้งอย่างเดียว500ถ้วย โอ้โหเป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องยาก น่าจะ 5,000 ถ้วยด้วยซ้ำ เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องยากมากเลย2 วัน 2 คืนทำทุกวัน ต้องวางผังให้ดี วางกำหนดเวลาให้ดี ได้เวลานี้ กับข้าวต้องพร้อม เหลืออีก15 นาทีต้องเสิร์ฟ วางคนไว้ 20 วงต่อคน20 วงต่อคน20 วง รีบเสิร์ฟให้ทันให้เรียบให้ร้อย เหนื่อย สายตัวแทบขาด หลังจากนั้นแล้วไม่น่าเชื่อ พอเสร็จงานนี้ หลวงพ่อบอกว่า จับอะไรให้เป็นมือเป็นเงินเป็นทองนะลูก ให้มีสมบัติจักรพรรดินะ สิ่งเหล่านี้ทำได้ยากลูก คนที่ทำต้องศรัทธาและมีใจทำ เดอะปุ๊กว่าอย่างนั้น รับประมาณ 5,000 5,000 ถ้วย แกงต้องหม้อใหญ่มากเลย หลายๆหม้อ ตักให้ทัน วางผังให้ดีแล้วก็ตักอย่างนี้เป็นประจำแล้วก็ใจใส สร้างความปลื้มโอ้ย เลี้ยงพระทั้งเป็นหมื่นทำยังไง เดอะปุ๊กทำได้ วันที่ 22 เป็นวันคุ้มครองโลก หลวงพ่อปรารภเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบุญใหญ่ นิมนต์พระมา นับหมื่นวัด เยอะมากเลย พระที่เดินทางมามีระบบ มีระเบียบ ทางวัดจัดสรรไว้มีอย่างมีระบบมีระเบียบ มาแล้วต้องจอดรถตรงนี้มาแล้วต้องไปนั่งตรงนี้มาแล้วต้องไปพักผ่อนตรงนี้มาแล้วต้องไป จำวัดตรงนี้ ตื่นเช้ามาต้องทำนี้เป็นระบบระเบียบเลยง่ายทุกสิ่งทุกอย่าง ขอให้บุญวันที่ 22 เป็นวันคล้ายวันเกิด ของพระเดชพระคุณ ครูบาธรรมชัย พระผู้มีบุญบารมี พระผู้มีศรัทธาดังกล่าว พระผู้เป็นผู้นำของชาวโลก ให้เกิดความศรัทธา ศรัทธาทานังอนุโมทามิ ขออนุโมทนาสาธุการกับศรัทธาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ตั้งใจทำบุญใหญ่ดังกล่าวแล้ว และเป็นแบบอย่างแบบแผนแบบฉบับ ให้คณะศิษยานุศิษย์เกิดความรักความเคารพ นั่นก็คือว่าหลวงพ่อสอนเกี่ยวกับเรื่องสมาธิ ทำใจสบายก่อนนะลูก ปล่อยทุกอย่างวางทุกสิ่ง ทำใจให้นิ่งๆอยู่ในความใส เย็นที่สุด ภาวนาเสมอสัมมาละหัง สัมมาละหัง ทุกคนได้รับความสงบสุขที่เกิดจากความสงบ ดังคำพูดดังพระดำรัสที่ว่าสุขโข นัตถิสันติพลังสุขังสุขอื่นนอกจากความสงบไม่มี เป็นที่มาของศรัทธา ของสาธุชน ทั่วโลก ที่มาร่วม ในวันคุ้มครองโลกในวันนี้ ขออนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านทุกคนที่มาร่วมดังกล่าว ขอให้ หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองประสบความสำเร็จในชีวิต และมีความสุขในธรรมถึงธรรมในชาตินี้ด้วยเถิด